สวัสดีชาว biker ทุกคนฮะสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP ครับกลับมาพบเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยทุกคนครับวันนี้ผมจะเดินไปคุยไปนะครับแต่ก็ไม่ได้ว่าเดินไปไหนไกลหรอกวนอยู่รอบๆขอบสระตรงนี้นั่งไม่ได้จริงๆฮะเวลาประมาณสักใกล้ๆจะหกโมงเย็นเนี่ยยุงมาเยอะไปยุงลายด้วยฮะทุกคนเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยฝนตกมาที่นี่ใช่ไหมครับแล้วมันก็คงจะแพร่ขยายพันธุ์เพาะพันธุ์ออกลูกออกอะไรมามันก็บินกันให้ว่อนเลยทุกคนมันก็ฝากเตือนกันด้วยนะครับใครที่เรียกว่าอยู่ในบ้านสวนในชีวิตแบบนี้เหมือนผมหรือจะที่ไหนก็ตามเนี่ยตอนนี้มันพอหน้าฝนมายุงมันก็มานะยุงมันก็ยุงลายเป็นพาหะนำเชื้อโรคหลายๆอย่างเข้ามากันนะครับไม่อยากให้ทุกคนประมาทตรงนั้นกันเนาะวันนี้หัวข้อที่เราจะมาคุยกันเราจะพูดถึงเรื่องของเอ่อ <coughs> เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าพลังเงียบสิ่งที่มองไม่เห็นที่มันจะตัดสินนะครับว่านักแข่งคนนั้นเนี่ยจะประสบความสำเร็จหรือว่าประสบความล้มเหลวหรือเราจะเรียกคำนี้ว่าเป็นดวงก็ได้ครับอ่านะครับในเมื่อมีคำว่าดวงดีก็ต้องมีคำว่าดวงซวยผสมปนเปกันไปโดยผมจะยกตัวอย่างนะครับนักแข่งประมาณสักสองสามคนอาจจะไม่ครบหรอกนะยกยกมาเนี่ยเพื่อที่จะให้เห็นภาพอ้างอิงชัดเจนว่าโอเคนะครับพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยทำไมถึงซวยหรือทำไมถึงประสบความสำเร็จมันมีอยู่จริงมากน้อยเพียงใดใช่ไหม ถ้าเราจะมองถึงนักแข่งที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยนะครับถ้าถามว่าเออนักแข่งคนหนึ่งนี่จะเป็นแชมป์จะชนะได้มันจะมีอะไรบ้างนะนะครับอย่างแรกเลยก็คือแน่นอนละฝีไม้ลายมือของเจ้าตัวมันจะต้องมีมีเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว คือผมผมเชื่ออย่างนี้นะครับผมเชื่อว่านักแข่งทั้งหมดยี่สิบสองคนเนี่ยฝีมือมันไม่เท่ากันหรอก แต่มันจะกินกันมากกินกันน้อยเนี่ยผมผมไม่กล้าที่จะฟันธงเพราะผมไม่ทราบจริงๆแต่ที่กล้ายืนยันล้านเปอร์เซ็นต์คือมันต้องมีหนึ่ง สอง สาม สี่ครับ มันไม่มี skill การขับที่เท่ากันนะนี่ความเห็นส่วนตัวนะเพื่อนๆว่าไงครับประเด็นนี้ แหมจะไปบอกว่าโอ้นะครับคนนี้ก็เก่งเท่าคนนี้คนนี้เก่งเท่าคนนี้แหละมันก็คงจะไม่ไม่ยุติธรรมกับพวกที่เขาประสบความสำเร็จในแต่ละสนามถูกไหมล่ะมันก็ต้องมีกินกันอยู่บ้างแหละนะถูกปะ ทีนี้เรื่องของนักแข่งก็จะต้องมองที่ต่อไปเรื่องของทีม ถ้าเป็นทีมนี่มันกว้างฮะทีมช่างทีมเซตรถ ทีมค้นคว้าวิจัยเก็บข้อมูลทดสอบทดลองพัฒนารถอ่าอันนี้ผมก็เชื่อเหมือนกันนะครับว่ามันจะต้องมีที่เก่งกว่ากันอยู่แล้ว มันมีหรอกฮะที่จะเท่ากันถูกไหม มันต้องมีทีมที่แบบว่าโอเคละทีมช่างพวกนี้เซตรถได้ตรงใจนักแข่งมาก แชร์ข้อมูลกันได้ตรง กับอีกทีมช่างหนึ่งที่ ชอบวางยานักแข่งอ่ะเดี๋ยวก็ลืมนั่นลืมนี่เดี๋ยวก็พัฒนาไม่ตรงจุด นักแข่งบอกตรงนี้ไปทำอีกอย่างหนึ่งมันก็มี อ่านะครับแล้วก็ พูดถึงรถแข่ง อ่าใช่ครับจะบอกว่ารถแข่งเนี่ยมันศักยภาพเท่าเทียมกันนั่นแหละนะครับ คนเก่งจริงไปขับทีมไหนมันก็ได้แชมป์หมดละอันนี้ผมก็ไม่เชื่อนะส่วนตัวครับ ส่วนตัวผมยังมองอยู่นะครับว่าหนึ่ง สอง สาม สี่มันมี แต่มันจะกินกันมากกินกันน้อยทุกคนก็ดูตัวเลขเวลาดูอะไรต่างๆดูสิ่งที่เราได้เห็นเนี่ยไอ้ตรงนั้นมันไม่โกหกเราหรอก นะครับมันชัดเจนอยู่แล้วอ่าแต่ทีนี้ย้อนกลับมาในไอ้ดวงดีดวงซวยละฮะสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้าง มันก็คือ <coughs> ต่อให้คุณจะเก่งขนาดไหนก็ตาม ทุกคนเชื่อคำนี้ไหมครับว่านักแข่งเนี่ยต่อให้เก่งขนาดไหนก็ตามเนี่ย ถ้าเกิดว่าดวงไม่ดีดวงซวยจริงๆเนี่ยมันก็พลาดได้ อ่าใช่ครับอันนี้ไม่เถียง แล้วยิ่งมีการเขาเรียกว่าเพิ่มการแข่งขันรูปแบบใหม่ในในปีนี้ก็คือสปรินต์เข้าไปเนี่ยมันก็เลยทำให้การขับเคี่ยวเอาความสำเร็จเนี่ย มันเข้มข้นมากกว่าเดิมเพราะว่ามันมีแข่งขันสองครั้งใช่ไหมฮะมันหวดกันยับตั้งแต่วันศุกร์เลย วันศุกร์นี่ก็คือ เอฟ พี หนึ่ง เอฟ พี สอง เนี่ยเขาจะต้องตัดสินกันนะฮะ เอฟ พี สอง เนี่ยตัดสินว่าใครจะไปเข้า คิว หนึ่ง หรือว่าใครจะเข้า คิว สอง เนี่ยทุกคนก็จะแย่งกันกดเวลาแล้วในรอบสปรินต์เนี่ยแข่งขันกันแค่ครึ่งทาง ดังนั้นก็คือจัดหนักจัดเต็มตั้งแต่โค้งแรกเลยทีเดียวนะครับมันก็เลยมีมีโอกาสที่จะทำให้ มาปะทะกันได้โดยง่ายขึ้นเมื่อเทียบกับแข่งขันเพียงเรสเดียวในปีที่แล้วเนี่ย อันนี้ชัดเจนใช่ไหมครับแต่นะครับการที่แบบว่า <coughs> นักแข่งคนหนึ่งเนี่ยนะฮะจะมีโอกาสมันต้องมีอยู่สองสถานะเลยครับ มีโอกาสเป็นทั้งผู้ถูกกระทำและก็มีโอกาสที่จะไปกระทำคนอื่น แต่นะครับจะมีมากมีน้อยคงจะแตกต่างกันออกไปแต่ละคนละฮะแล้วแต่จังหวะแล้วแต่โอกาสแล้วแต่สไตล์การขับ นะครับในจังหวะนั้นๆคงจะไปบอกว่าไอ้คนนี้นะครับมีโอกาสที่จะถูกกระทำมากที่สุดก็คงจะไม่ใช่ละไอ้คนนี้แหละฮะมีโอกาสที่จะไปทำคนอื่นล้มมากที่สุดอันนั้นมันก็คงจะอคติกันเกินไปถูกไหมวันนี้คุณอาจจะถูกใครสักคนหนึ่งกวาดล้ม ถูกใครสักคนหนึ่งแปะเข้ามาแทนที่จะได้อันดับดีๆคุณก็อาจจะหลุดไป แต่สนามต่อไปคุณอาจจะเป็นคนไปชนคนอื่นมีคนไปแปะเข้าใจครับว่ามันไม่มันไม่มีใครหรอกครับที่จะอยากให้ตัวเองเจ็บตัวไปชนคนอื่นให้ล้มเองให้เจ็บเองทำไมมันไม่มีแต่ก็เรื่องนี้มันจะมีสจวตกรรมการในสนามเนี่ยเขาจะคอยนะครับดูแล้วเขาจะพิจารณาเองว่า โอเคสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยใครถูกใครผิดถูกไหมฮะอ่าทีนี้มาที่นักแข่งเลยครับที่ผมจะยกตัวอย่างให้เห็นเนี่ยเอาคนแรกที่ผมนึกถึงก็คือนักแข่งหมายเลขเจ็ดสิบสามอเล็กซ์มาเกส นักแข่งของ Gresini Racing Team ครับนี่คือปีแรกใน เครื่องยนต์ดูคาติหลังจากที่ใช้เครื่องยนต์ของ Honda มาสามปีถามว่าฟอร์มเป็นยังไงต้องเรียกว่าฟอร์มเนี่ยไม่ดีเอาซะเลยฮะ คือนี่แหละเป็นหนึ่งละหนึ่งกรณีศึกษาแล้วว่ามาในจังหวะที่ ดวงไม่ดี นะครับดวงไม่ดีตรงไหนก็คือได้ขึ้นมาในทีมใหญ่เรปโซฮอนด้าประกบคู่พี่ชายมาร์คมาร์เกซ อยู่ๆนะครับพี่ชายก็เจ็บหนักพักยาวรถแข่ง Honda ก็พัฒนาแบบหลงทางจนถึงทุกวันนี้ สารตั้งต้นมาถึงตรงนั้นแล้วอะไรก็คือเป็นนักแข่งที่ ได้รับผลกระทบจากตรงนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ฟอร์มอันนี้ก็ไม่ได้ว่ามาแก้ตัวแทนเขานะครับผมผมคิดว่าโอเคนะฮะรถมันมันไม่สามารถที่จะตอบสนองต่อนักแข่งได้ ระบบการทำงานอะไรต่างๆมันก็ชัดเจนอะไรก็เคยออกมาแฉออกมาได้ครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหมแต่เราจะไม่พูดเยอะตรงนั้นเราจะโฟกัสไปที่เกรซินี่ครับ ในเกรซินี่เนี่ยก่อนที่ฤดูกาลแรกจะเริ่มต้นขึ้นนักแข่งสเปนผู้นี้ตั้ง เป้าหมายไว้ว่าเขาจะคว้า top ห้าได้ทุกสนาม ถามว่าตอนนั้นผมเชื่อไหม ผมเชื่อนะครับว่าเขามีโอกาส มีโอกาสจะทำได้นะฮะทำไมผมเชื่อแบบนั้นนะครับว่าไม่คิดว่าเขาจะต้องปรับเนื้อปรับตัวกับดูคาติหรอ เพราะว่าตอนนั้นน่ะสิ่งที่เป็นความคิดในหัวของผมคือผมคิดว่านักแข่งที่คนไหนก็แล้วแต่นะครับที่มาขับดูคาติเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ลุ้นหัวแถวทั้งนั้นแหละอยู่ที่ว่าคุณจะทำได้ไหมแต่ทำไมผมมั่นใจอเล็กอะ ผมมั่นใจตรงที่ว่าฝีมือของเขาเนี่ยถามว่าเขาอยู่ในระดับ top ไหมผมผมมองส่วนตัวนะครับแฟนๆเขาอย่าเพิ่งเคืองผมนะผมมองว่าฝีมือเขายังไม่ถึงขั้นระดับ top หรอกแต่ ไม่ได้ว่าขี้ริ้วขี้เหร่แน่ๆครับ และประสบการณ์สามปีเนี่ยมันไม่ธรรมดาฮะที่อยู่กับ Honda อยู่กับรถที่อาจจะไม่เข้าที่เข้าทางเนี่ยดังนั้นการที่มาอยู่กับดูคาติเนี่ยคิดว่าเรื่องของการปรับตัวไม่น่าจะมีอะไรและเชื่อมั่นนะครับว่ารถแข่งดูคาติไม่ได้ขับยากเหมือนกับเมื่อก่อนแล้ว ซึ่งมันก็เป็นไปตามนั้นจริงๆเขาเริ่มต้นผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแต่ก็ต้องมาสะดุดกับไอ้สิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยซึ่งเราจะมองกี่เปอร์เซ็นต์ละห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะ วิเคราะห์กันเองนะครับแต่มีเนี่ยมีแน่ๆสิ่งที่มองไม่เห็นเขาเป็นคนที่เจอนักแข่งคนอื่นเนี่ยกวาด เข้าไปแล้วก็ปะทะเนี่ยแบบไม่ใช่ความผิดของตัวเองเนี่ยสองครั้งเลยครับอ่าสองครั้ง ก็คือครั้งแรกเนี่ยเจอฮอเฮมาตินกวาดไปอันนี้สจวตก็ไม่ต้องคิดหนักไม่ต้องพิจารณานะครับไม่ต้องรอให้เสียเวลาฟันธงไปเลยนะครับว่าความผิดนี้เป็นอุบัติเหตุในการแข่งขันไม่ถูกใครผิดไม่ได้แจ้งไม่ได้แจกบทลงโทษให้กับใครตกไป ครั้งที่สองล่าสุดในเลอมองเลยนะครับอันนี้ไปปะทะกับลูก้ามารินีแม้จะเป็นคนที่ไปเบียดไปชนแต่ถามว่าผิดไหมไม่ได้ผิดแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะมีนักแข่งสามคนที่วิ่งเบียดกันมาล้อต่อล้อนะครับมาโกเบเจกี้กับลูก้ามารินีซึ่งอยู่หน้าอเล็กซ์ในตอนนั้นเนี่ยกำลังขับเรียกว่าแย่งเหลี่ยมแย่งลายกันแต่ลูก้ามารินีเพลี่ยงพล้ำรถเนี่ยเสียการทรงตัวไปนะครับทำให้ความเร็วก็ต้องชะลอไปในที่สุดขณะที่อเล็กซ์ตามมาด้านหลังแค่ล้อต่อล้อเนี่ยก็เบียด แล้วก็ล้มกันไปเห็นไหมครับว่ามันเป็นอุบัติเหตุที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็เลยกลายเป็นว่าเขาเนี่ย ไม่ใช่ความผิดของตัวเองเนี่ยสองสนามเนี่ยทำแต้มหายไปห้าสิบแต้มเลย เห็นไหมครับ พอมาถึงตรงนี้เป้าหมายของเขามันทำไม่ได้แล้วไง นะครับทำไม่ได้ในยี่สิบสนามเนี่ยจะเอา top ห้าหมดเนี่ยเนี่ยทำไม่ได้แล้วจะต้องไปตั้งเป้าหมายใหม่เพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งที่ มันมองไม่เห็นเนี่ยมันก็มากำหนดชะตากรรมของเขาใช่ไหม ทีนี้ใครอีกคนหนึ่งเอเนมบาสเตนินี่นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนเลยครับ บาสเตนินี่ขึ้นมาในฤดูกาลนี้ในฐานะของนักแข่งทีมโรงงานแต่ประสบการณ์พอตัว ชนะมาเยอะนะครับในปีที่แล้วเนี่ย แล้วก็คุ้นเคยกับ จี พี สองสอง สองสาม มันก็ไม่ต่างกันหรอกมันไม่ได้ต่างกันเยอะแยะมากมายนะครับไม่ถือว่าเป็นนักแข่งน้องใหม่อะไรเลยนักแข่งที่เก่าพอตัวและเป็นนักแข่งที่ได้ลุ้นแชมป์โลกด้วยซ้ำนะครับในปีที่แล้วเนี่ย ได้โชว์ฝีมือแค่หน่อยเดียวเองนะครับในรอบสปรินต์ก็เจอลูก้ามารินี่กวาดไปกรณีนี้ก็ไม่ต้องคิดหนักนะครับสจวตเนี่ยฟันธงไปเลยว่าอุบัติเหตุจากการแข่งขันไม่ต้องแจกบทลงโทษให้กับใครไม่มีใครถูกใครผิดแต่บาสตินีนี่ยังไม่มีโอกาสได้ลงแข่งขันห้าสนามนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ย เจ็บหนักเลยจากที่กระดูกสะบักเนี่ยด้านขวาเนี่ยหักไป อันนี้ก็ไม่ใช่ความผิดของเขา เห็นไหมครับว่าต่อให้เก่งแค่ไหนให้เก๋าแค่ไหนให้อยู่ในทีมที่ดีอยู่ในรถที่พร้อมก็ตามเนี่ย ถ้าวันหนึ่งคุณตกอยู่ในจังหวะช่วงเวลาที่ความซวยมาเยือนจริงๆเนี่ย มันโหดร้ายและมันก็ปวดร้าวนะครับ ถามว่าบาสเตียนินี่ในตอนนี้ได้ลุ้นแชมป์โลกหรือเปล่าผมต้องบอกว่า อันนี้อย่าอย่าไปเคืองกันนะฮะผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆหมดสิทธิ์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับไม่มีโอกาสได้มาลุ้นแชมป์โลกหรอกต่อให้กลับมาแต่ถามว่าโอกาสที่จะได้กลับมาทำผลงานดีๆมันก็มีอยู่นั่นแหละแต่คะแนนมันหายไปเยอะแล้วร่างกายต่างๆนะครับมันเรียกว่าสูญเสียโอกาสไปเยอะแล้วรถจากที่จะต้องมาปรับตัวมาอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังไม่มีเวลาที่จะได้เรียนรู้รถแบบมากมายเลยเมื่อเทียบกับคนอื่นเขาในขณะที่คนอื่นเขาเนี่ยขับไปตั้งห้าสนามแล้วห้าสนามอย่าลืมนะครับว่ามีสปรินต์ไงสนามหนึ่งก็ สามสิบเจ็ดแต้มอ่ะ คูณห้าเข้าไปเนี่ยก็เขาสูญเสียคะแนนไปเท่าไหร่แล้วนั่นก็มันกลายเป็นเรื่องน่าเศร้านะครับที่เรียกว่าจะต้องมาต่อสู้กับสิ่งที่มันมองไม่เห็นในตรงนี้ถามว่าอุบัติเหตุมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ไหมมันก็หลีกเลี่ยงได้อยู่ครับแต่มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมันจะเกิดกับใครก็ได้จะเกิดเมื่อไหร่ก็ได้บางทีอุบัติเหตุเกิดตั้งแต่รอบแรกบางทีเกิดรอบสุดท้ายก็มี ระวังแค่ไหนก็เป็นสิ่งที่หนีไม่พ้นแต่จะเจ็บหนักเจ็บน้อยนั่นก็แล้วแต่เคสแล้วแต่กรณีจะเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยแล้วแต่สไตล์การขับนะฮะอย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละครับว่านักแข่งคนหนึ่งก็มีโอกาสนะครับที่จะเป็นทั้งคนที่ ได้รับผลกระทบจากคนอื่นกับคนที่ไปทำให้คนอื่นเสียโอกาส ใช่ไหมแต่มันก็จะมีอยู่บนความว่าความไม่ตั้งใจอันนี้ผมผมก็เชื่อนะครับว่านักแข่งทุกคนไม่มีใครอยากอยากไปไปไปชนคนอื่นให้ล้มให้เจ็บหรอกเพราะว่าบางทีไปชนเขาตัวเองเจ็บก็เยอะแยะถมไปใช่ไหมแต่ในจังหวะนั้นมันก็คือมันเกิน limit ไป หรือว่ามันจะเกิดจากความ ผิดพลาดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผิดพลาดตัวเองนะครับอาจจะใจร้อนเกินไปใจกล้าเกินไปหรืออาจจะมาจากการที่ตัวเองก็ประมาทเกินไปหรือว่าขาดการไตร่ตรองว่ารถมันยางมันยังเหลืออยู่ไหมเป็นยังไงหรือจะเป็นความผิดปกติความบกพร่องของตัวรถของอะไรเองก็แล้วแต่นะครับแต่ใดๆแล้วก็คือมันก็จะมีบทลงโทษนะครับที่ระบุกันไว้เนี่ยนะฮะอ้าวไหนๆก็คุยเรื่องของบทลงโทษแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับตบท้ายคลิปนี้ด้วยเรื่องของสจวตกับนักแข่งที่มีการประชุมกันในเลอมองเนี่ย ก็คือมันมีกรณีพิพาทมากมายนะครับกรณีนี่แหละหลายๆกรณีนะครับที่เล่าแบบอเล็กมาเกสอย่างเงี้ยอย่างลูก้ามารินี่กับบาสเตียคือมันอาจจะตัดสินค้านสายตาหลายกรณีครับ ทีนี้ทาง นักแข่ง ทางทีมงานก็เลยแบบว่าต้องคุยประชุมปรึกษาหารือกับสจวตหน่อย แต่นะครับดูท่าทางท่าทีของนักแข่งที่ออกมาเนี่ยไม่ไม่มีใครพอใจ ตรงไหนคือมันเหมือนประมาณว่าเขาบอกว่า ประชุมไปก็เท่านั้นน่ะ ไม่ได้มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลยนะครับ อืมมันก็น่าคิดเหมือนกันนะเพราะว่าสจวตชุดนี้ก็คงจะเป็นชุดเดิมกับเมื่อปีที่แล้วแหละฮะมันมีประเด็นหลายครั้งหลายคราวนะครับตั้งแต่กรณีของนาคากามิของอะไรที่ไปปะทะกับทั้งวินทั้งเปโก้ในรอบนั้นเนี่ย แล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์กรณีของการตัดสินของแฟบแล้วก็มาในฤดูกาลนี้ก็ผ่านไปห้าสนามเนี่ยมีกรณีพิพาทกันเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นดูคติด้วยกันเองเนี่ยหลายครั้งหลายคราวแต่มันก็ทำไมมันตัดสินแบบค้านสายตา นี่นะฮะแต่นักแข่งนักแข่งที่โดยรวมนะครับเท่าที่ผมดูมาเนี่ยเหมือนประมาณว่าโอเค <coughs> มันก็เหมือนเดิมอืมถ้าเหมือนเดิมแบบนี้ทำไงล่ะ ในตอนนี้กฎที่มันแก้ไขกันไปคือกฎของการถูกลงโทษนั่นแหละนะครับเพราะว่ามันเจอเขาเรียกว่าอะไรนะประเด็นดราม่า feedback จากแฟนๆเนี่ยเข้าไปเยอะนะครับกรณีที่ตัดสินมาร์คมาร์เกซว่าทำไมถึงลงโทษแบบนั้นแบบนี้จะลงโทษยังไงนะครับทำไมไม่ให้มันเด็ดขาดทำไมเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยแต่ถ้าเป็นกรณีอื่นก็คือที่ที่ผมเห็นมันเปลี่ยนไปก็คือการการแจกเรื่องของการคืนลำดับเนี่ยเร็ว จะมีนักแข่งที่พอทำพอทำผิดแล้วก็จะเจอลงโทษทันทีแบบไม่ต้องรอลงอาญาเลยเนี่ยก็คือกรณีที่ไปแซงแบบน่าเกลียดอย่างกรณีของฟรานเชโกบัญญาย่าใช่ไหมที่แซงแจ็คมิลเลอร์ในสนามก่อนนู้นไปในเฮเรสในสเปน หรือจะเป็นกรณีของแบดบินเดอร์นะครับที่ เหมือนจะแซงเหมือนจะเบียดกับแจ็คมิลเลอร์เองนะครับ เค ที เอ็ม มีประเด็นด้วยกันเนี่ย อันนั้นก็คือบินเดอร์เองก็จะต้องคืนลำดับหรือไม่ก็ต้องเข้า long lap อย่างเงี้ย นะครับการเข้า long lap การอะไรก็มันก็จะเร็ว ถ้าไปแซงแบบน่าเกลียดเกินไปไปเบียดไปอะไรแม้ว่าจะไม่ล้มก็จะมีบทลงโทษมีอะไรกันอยู่แล้วเนี่ยผมเห็นแค่แค่สิ่งนี้นะครับที่ที่มันมันโอเคนะแต่ถ้ากรณีของดูคาติที่มันมันคลุมเครือกันอยู่เนี่ยอันนี้ ก็อยากจะฟังคำอธิบายเหมือนกันแต่ก็มันแล้วแล้วไปเลยอะนะเราอาจจะมองเอ๊ะทำไมดูคติด้วยกันว่านะครับทำไมไม่มีอะไรยังไงกันหรือเปล่าแต่เป็นทีมอื่นปะทะกันถ้าต่างค่ายเนี่ยตัดสินเร็วๆนะแบบไม่ต้องคิดเลยใช่ไหมอ้าวโอเคนะครับนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากนำมาเล่านะครับว่า สิ่งที่มองไม่เห็นนะครับที่เราเรียกว่าเป็นเคราะห์เป็นดวงเป็นอะไรดวงดีดวงร้ายดวงซวยเนี่ยนะฮะจะกี่เปอร์เซ็นต์จะห้าเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็มีอยู่ทุกคนนั่นแหละ นะครับถ้ามันมาในช่วงที่ เวลาสำคัญเนี่ยก็น่าเสียดายน่าปวดใจแทนใช่ไหมบางคนมามากบางคนมาน้อยแต่ถามว่าเก่งเนี่ยมันก็ควรจะมีนะครับอ่าถ้าเก่งไว้ก่อนเนี่ยเป็นทุนเดิมก็ดีอยู่แล้ว เรื่องรถเรื่องความพร้อมของทีมงานของอะไรมันก็ต้องมีนะครับอ่านักแข่งเก่งรถไม่พร้อมทีมงานไม่ไหวก็ไม่ได้นะแต่ทั้งหมดทั้งปวงมันก็ต้อง มีไอ้เจ้าในวงเล็บเนี่ยนะฮะดวงซวยดวงดีเนี่ยแทรกเข้ามากันบ้างนะครับทุกคนโอเคครับลากันไปก่อนพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่รักษาสุขภาพกันด้วยสวัสดีครับ